สุวรรณนะคะ อยู่ในเล่มรอดรุ่งรวยเล่มนี้ ก็ให้สวด9จบ ใครสวดได้ก็สวดตาม ใครสวดไม่ได้ก็ฟังนะคะ ท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวรหรือท้าวไพศพ เป็นเจ้าแห่งอสูร มียักษ์ มีภูตผีปีศาจเป็นบริวาร เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะคะ ก็จะดูแลคุ้มครองโลก สถิตณสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เป็นเทพแห่งธนบดี คือเป็นผู้ปกปักรักษาทรัพย์สมบัติทั่วแผ่นดิน ผู้สวดบูชาเป็นประจำ จะได้รับความคุ้มครองจากภูตผีปีศาจ คุณไสยคุณศาสตร์มนต์ดำ และจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการค้าการขาย การค้าต่างๆได้ทุกอย่างนะคะ ค้าออนไลน์ก็ทำสวดบทนี้